การเลี้ยงแบะต้องใช้ความชำนาญว้าย
แม่
อยู่อยู่ด่ากูอยู่อยู่อยู่ลาอยู่อยู่อยู่บ่อยู่แล้วกูปาดมึงแทะ
แม่ แม่
ยางระวังระวังเด้อตากล้องหันไอ้
ครับผมฮึ
ว้ายเอาแล้วกูบัดนี้เอาแล้วซอยกูเนี่ยว้ายด่ากูด่ากูแสบหมดแล้วได้แนวเรียนแล้วกูบัดนี้ยืด
เอาละแม่นั่น ระวังจังใดคือเป็นแนวนั้นบัดนี้
ว้าย หัวหน้างานบ่อยู่แม่นโอกาสของเฮาแล้วมากกูสิพาเล่นหยังนี่เล่นบักมาหมุนมาเสียให้เบิ่งออบเอ้ยคนขี้ทาง นี่คือกระป๋อมกาที่ลิ้นยาวที่สุดในโลก
ตี ยายหาขัวมึง
พ่อ เสื้อเราไปบัดนี้
ก้อยมึงซะเนาะ
เอาไปเลี้ยงจักตัวบ่เลิกเรียนมากกะหาดึกขี้หินเรียนนี่กูเก่งบ่หมอเบิ่งนี่นี่สิโดนให้เบิ่งพร้อมเฮ้ยเจ็บปึ๊บตามว้าย
เออเฝ้าขึ้นมาหัน นาน
จังใดก็คาบบ่ถูก
แฮบ แฮบ แฮ บแฮบ
หายคาบโลดอ่ะ
แฮ
คาบ
บกลับ
มึงเด้อ
ฮะย่านหยังภาษาไกลไม่ลูกอ่อนว้ายมันเอาข่อยแล้วซอยข่อยแน่
สมน้ำหน้า
ซอยข่อยแน่ให้กูมา
อยู่ซื่อๆบ่เป็น
นอนสบายเลยค่ะคุณลูกค้า นอนไปโลดข่อยสิมาร์กหน้าให้เจ้าเอง ยายขวะ
เฮ็ดหยังอีหล่ะ
ถูเฮือนค่ะ
เป็นคนหูผู้ดีแท
คน้เก่งเนาะ
เป็นตาอ่อนซ้อนว้าย
เบิ่งนี่ถูให้เบิ่งว้าย วิ่งแท้มึงบักเขียดตะปาดนี่ไปจังไดหาทางออกบ่ได้ดอกมึงบัดนี้ ว้าย หนึ่งสองสามอึบนี่เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ นี่
อึบอึบ
นี่
อึบว้ายกูดมดากห้ามแฮ
นี่ นี่
ขันเก่งก็ยกล้อแม่โอ้
เฮ้ยเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยเจ็บบัด
โอ้ลิงมักย่องกับมีเว้ยโอ้พุ่นน่ะ
เฮ้ยเจ็บเก่งบ่บัดนี้ นี่คือความสามารถเฉพาะตัวว้าย เจ็บบ่ซ้ำอายเนาะกูบัดนี้ใครก็ได้ช่วยกูแน่ฮะ
มันเป็นแขวออกแล้วบ่
ปอกปอกสู่ออกมา ออกมา มันสิบ่ทันผู้บ่าวว้ายไปเร็วเฮาไปเร็ว มื้อนี้แมวเทวดาสิมาบอกเลขถ้าฟังเด้อหมู่เจ้าเอาบอกเพิ่นแม่ลูก
บักประยุทธ์หน้าแมว
ว้ายคือมาว่าจังซั่นล่ะบัดนี้
ภาษาแมวบ่คิดย่านได้ล่ะนี่ ถอยมาตั้งหลักซื่อๆเอาอีกก็ได้ได้เนี่ยนี่บ่ได้ย่านพ่อเม็ดไม่ไม่ไม่มึงอะไรกูทีล่ะ
ถ้ามึงแน่จริงมึงก็เข้ามาโลดบักหนาแบกกูบ่ได้คิดย้านมึงพ่อเม็ดดอกเฮ้ยเจ็บพัดมึงมาโลดกูบ่ได้ย้านมึงได้ล่ะเข้ามาแม่
แอะ แอะ
ให้อาหารมาลาย ฮิ ฮิปากโปเบิดละกูมึงสิปิดกระจกลัดหาสแตกมึงบ่
หนึ่งสองสามนั่งลง
แค่ลายตุ่ม
งอตัวมาได้สบายใจละกู
บักห่ามึง เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอ่าใครอยู่ใส่เกือบดาวเทียมบ่ได้กินกูดอกอืมแค่ลายต่ำว้ายหามเลย
เห็นเป็ดหรอกคืออยากลาบเป็ดเลยนั่นนั่นนั่นมาแล้วเอามันเอามันห้อยห้อยห้อยแม่แนวบ่ละนี่แม่แนวบ่นี่ห้อยห้อย
เฮ้ เฮ้ บักไดว่าสิลาบกู บักไดว่าสิลาบกู มาเมียนมากันนะ กูดีดหยุดกูแน่กูดีดยายมาดีดโอ้ยดีดจนหัวซักละกูบัดนี้ครับ
กูหยุดเอง เฮ้ย เกือบตีนฟาดปากกูหามึง
เหมียวมึงมาเบิ่งมึงเฮ็ดหยังกับเสื้อกูนี่มึงมารับโทษเดี๋ยวนี้เลยมึงสิไปไสหั่นหยุด
นี่มันกูไปเนี่ย Happy birthday to you เป่าเลยบอกอ่ะอ่ะ ฮะแถวความหลุดฮะ
นี่คือโชว์ชุดพิเศษ
โอ้
เงื่องดากให้สีดน้ำ
สร้างเงื่องดาก็เป็น
คักบ่ เรียนระวังระวังเด้ออีหล่านี่เบิ่งเอื้อยนี่ชึบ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 คลายตุ่มเอ้ยอีแม่นี่คือโชว์กระโดดถอยหลัง
ฮะพี่หลอกพี่หลอกยูพี่หลอกยูกูก็คักว่าหันนี่
ย่างดีๆระวังมืนโว้ย
โอ้ยมันมันสัวคักเนี่ยเบิ่งกูย่างเนี่ยแม่งอ้ายห้าควง
หามึงมืนก่อนหมู่สำเฮ้ย เฮ้ย
กังจัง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 
ว้าย